สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการซุปเปอร์จิ๋วในภารกิจท้ากับทายนะครับ วันนี้เราต้อนรับน้องๆ และกองเชียร์จากโรงเรียนยุหมินพัฒนากรุงเทพครับ ภารกิจแรกภารกิจความสามัคคีขอเชิญพบกับปุณและไม้ครับ ชนะแจ็คกระโดดเชือกสามัคคีปีที่ 6 ครับ ไปเกาะติดกับสถานการณ์การลุ้นแชมป์ที่ภาคเหนือครับ
สแน็คแจ็ค Super Challenge กับการค้นหาตัวแทนหนึ่งเดียวจากภาคเหนือ ซึ่งขณะนี้โรงเรียนสารสาสน์วิเทศล้านนาจังหวัดเชียงใหม่นำอยู่ที่ 112 คน วันนี้เราไปกันที่จังหวัดลำปางกับการลงสนามของโรงเรียนพินิจวิทยา
สวัสดีเจ้า โรงเรียนพินิจวิทยาของเฮาพร้อมแล้วนะเจ้าเพื่อกำลังใจกันด้วยเด้อเจ้า ไม่ยากค่ะ มั่นใจค่ะ
พินิจวิทยาครับเรียกครั้งแรกสูงถึง 140 คน ถ้าทำได้แซงขึ้นนำครับ ได้หรือไม่ และก็สำเร็จครับ 140 คน แซงขึ้นนำแล้วครับ ในครั้งที่ 2 พวกเขาเรียกที่ 155 คน ซึ่งเป็นสถิติที่สูงที่สุดเท่าที่ภาคเหนือเคยมีมา แต่ว่าไม่สำเร็จครับ ยังมีโอกาสครั้งสุดท้ายครั้งที่ 3
โอกาสสุดท้ายต้องสู้ ต้องทำได้
ครั้งสุดท้ายครั้งที่ 3 จะได้หรือไม่กับ 155 คน ต้องกระโดดให้ครบ 10 ครั้งครับ ได้ไหม155 คน และ สำเร็จครับพินิจวิทยาสร้างสถิติใหม่ให้ภาคเหนือที่ 155 คน แต่พวกเขาจะเป็นแชมป์ภาคเหนือหรือเปล่าสัปดาห์หน้ารู้กันห้ามพลาด
Super Challenge ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเรากระโดดเชือกสามัคคีครับ กระโดดเชือก10 ครั้งนะครับทำได้เข้ารอบ พร้อม เริ่มครับ โอ้โหนิ่มมากครับ นุ่มมากครับ พี่ซุปว่าโดด200 ทีได้แน่นอน ยอดเยี่ยมครับเป็นการกระโดดที่นุ่มนวลมากครับได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลกครับ ภารกิจที่2ขอเชิญพบกับซินนี่และอาร์มครับ สวัสดีครับ ภารกิจท้ายกชั้นวันนี้ไปที่โรงเรียนเสนานิคมครับ
ในรอบคัดเลือกครับน้องๆทั้ง4ทีมต้องแข่งกันส่งลูกโป่งสลับขึ้นบนล่างต่อกันแล้วนำไปใส่ในตะกร้าทีมใดทำได้มากที่สุดได้ผ่านไปเล่นในรอบชิง ลูกโป่งค่อนข้างหนักครับเพราะเป็นลูกโป่งน้ำ ระหว่างเล่นโอ้โหมีพลาดบ้างแตกบ้าง และทีมที่ผ่านเข้ารอบก็คือทีมสีม่วงครับ ในรอบชิงแม่ยากขึ้นส่งลูกโป่งน้ำสลับบนล่างครับแต่รอบนี้ต้องส่งให้เร็วกว่าลูกอุกกาบาตที่จะชนลูกโป่งแตก ทันหรือไม่ ต้องการแค่ลูกเดียวครับ ที่ส่งมาหลายลูกครับเผื่อลูกโป่งแตก ลูกเดียวเท่านั้นที่ต้องการ ทันหรือไม่และโอ้โหลูกโป่งแตกก่อน ยังมีเวลา และ โอ้โหพลาด ทันหรือไม่ยังมีโอกาส
ซุปเปอร์คิดส์ท้ากับทาย ข้อนี้น้องๆต้องทายว่าทีมสีม่วงจะทำได้หรือไม่นี่เหลือลูกสุดท้ายลูกเดียวจะได้หรือไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ทีมนี้เสียงเข้มมากเลยทำไมถึงว่าไม่ได้ครับ
ก็เมื่อกี้เวลาเขาโยนครับเหมือนจะโยนไม่ถึงนะครับ
คิดว่าลูกไม่ถึงด้วยซ้ำนะมั่นใจนะ
มั่นใจครับ
ใช่ครับ
ทายว่า
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับทีมสีม่วงครับเราทำไม่ได้จริงหรือ
และโอ้โหพลาด โอกาสสุดท้ายแม่ลูกโป่งแตก ไม่ทันครับแม่ น่าเสียดาย แต่ไม่ต้องเสียใจครับรับน้ำผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิสไปเติมพลังกันยกชั้นเลยครับ
ถูกต้องครับเข้ารอบครับ ได้เวลาพบกับหัวหน้าแก๊งขี้เกียจแล้ว แต่ก่อนจะเจอหัวหน้าแก๊งเจอโฟกและสมชายก่อนครับ ซุปเปอร์เกมของเราครับ เด็กไทยมีความฝันครับหนึ่งฝันที่ปรารถนาเหลือเกินก็คือ อยากเห็นบอลไทยได้ไปบอลโลกครับ
วันนี้ครับหัวหน้าแก๊งขี้เกียจบุกมาที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 ครับ มี WhatsApp Facebook WhatsApp Line เลยเพียบเลย บอกว่าเกมนี้เล่นยากเกมรวมใจเป็นหนึ่ง <laughs> ไม่เห็นยากดูตัวอย่างลูกแก๊งของเราจัดให้ดูเตรียมตัว ไหลมาเลยชนช้างชนช้างชนช้างปั๊บนี่ประเพณีชนช้างเคยเห็นเปล่า ยืนได้ ยืนให้ได้ ปล่อยมือ ปล่อยมือ ปล่อย เดี๋ยวไปดูบอลก่อน <laughs> เกมนี้ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวมาพลาดบ้างไม่เป็นไรหรอก <laughs> มาเล่นเกมนี้กันก่อนดีกว่าครับกับเกมของซูโม่มินิคุกกี้ครับฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยครับพบกับทีมชาติแก๊งขี้เกียจ ฝ่ายไทยแลนด์เป็นฝ่ายของบอลครับและไทยแลนด์ยิงได้ครับ โอ้โห เอาอีกแล้วนะอ้วน เหลือคนเดียวแล้วแก๊งขี้เกียจเอาคืนให้ได้นะ พลังลมปราณขั้นสูงสุดโอเค ห้ามตดนะ เตรียมตัว ยิงได้ครับหัวหลัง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 นั่นแหละนั่นแหละล่วงดิล่วง ตอนนี้ไทยแลนด์ล่วงไปหนึ่งเลขสองเป็นฝ่ายของไทยแลนด์แล้วครับ ไทยแลนด์ยิงแล้วครับ แกงขี้เกียจยังอยู่ได้อ่ะต่อไปสู้เขาแกงขี้เกียจ ยิงได้ ปั๊บปั๊บ เย้ เหลือหนึ่งคนเท่ากันครับ ไทยแลนด์เป็นฝ่ายครองบอลครับ ยิงได้ครับ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้เราต้องทายว่าทีมชาติไทยจะเอาชนะทีมแก๊งขี้เกียจได้หรือไม่บอลอยู่ในมือใครครับ
มันอยู่ประเทศไทยครับ
ไทยครับ
ไทยโยนไปใส่แก๊งขี้เกียจ
ครับ
แล้วแก๊งขี้เกียจ จะรับได้ไหมผมคิดว่าใครชนะ
ไทยครับ
ผมชายคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับพอโยนบอลไปแล้ว
ไทยน่าจะตก
คิดว่าไทยไม่ชนะใช่ไหม
ครับ
ลองคุยกันหน่อยไหมลองปรึกษากันก่อนอ่ะ
อันไหนได้ประเทศไหน ทีมไหน นะ
เด็กไทยทำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เกมนี้เขาบอกว่าเด็กไทยทำไม่ได้ด้วยอะไรก็ตามทีครับทั้งที่เราเห็นแล้วว่าบอลโยนจากมือเด็กไทยไปหาแก๊งขี้เกียจครับจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ไปชมภาพเฉลยครับ
ยิงได้ครับ เอาละครับเย้ และในด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับแชมป์โลกเป็นของแก๊งขี้เกียจครับ
ถูกต้องครับเข้ารอบ ครับ เก่งครับเก่งมากครับ ว่าวันนี้3ทีมเข้ารอบหมดเลยนะครับ โอกาสดีมากครับแข่ง3ทีมเข้ารอบ3ทีมทีมที่4จะเป็นอย่างไรพบกับสมายและเหลาครับ สวัสดีครับ เกมนี้เด็กไทยบอกว่ามีความฝันอยากเห็นคนไทยร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันครับ
มาถึงเกมที่2แล้วของโซโล่ครับเกมนี้อยากเห็นคนไทยรักกันสามัคคีกันน้องปิ่นและน้องฟ้าครับเขาจะรวมดวงใจกันสำเร็จหรือเปล่าไปได้ครับ ปิ่นกับฟ้ามาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไปล่วงเลยล่วงเลยล่วงเลยล่วงล่วงล่วง ล่วงล่วง โอ้โห อย่างนี้ก็ถือว่าทำสำเร็จครับ มาถึงคู่ที่2ครับน้องแพรวกับน้องนุกครับระวัง ไปได้ครับ โฮม ได้ไหมจะกลับตัวได้เปล่า ดูช่วยเพื่อนหญิงเหล็กจริงสั่งเพื่อนปล่อยมือเฮ้ยไม่จริงไม่จริง ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเย้ เย้ ใจหายแวบเลยนึกว่าได้ <laughs> คู่สุดท้ายแล้วค่ะตัวเธอน้องตันกับน้องนะครับ ไปได้ครับ ปล่อยเลยลูกปล่อยเลยอีกทีนึงล่ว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 งปล่อยล่วงเอา ทำได้อ่ะ เพราะฉะนั้นในด่านของโตโร่ครับรวมดวงใจสำเร็จครับไป2ดวง
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมหัวใจวิบากครับ ลำเลียงหัวใจผ่านเข้าเส้นชัยเข้ารอบครับ พร้อม มาครับ ไปเลยดีมากครับดีมากครับ
ไม่อย่าตัด
โอ้เยี่ยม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 มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆดีครับดีมากครับดีมาก
เอาเนี่ย
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆดีมากครับ มาได้เร็วทีเดียวครับอีกนิดเดียวใจเย็นๆครับ มาค่อนทางนะครับ อีกอึดใจเดียวครับไม่ต้องรีบครับช้าๆก็ได้ลูกใจเย็นๆใจเย็นๆเย็นเย็นเย็น ค่อยๆมาลูกค่อยๆมาครับ
ไม่เดินดิ
ค่อยๆมาครับค่อยๆมาครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โห แม่ ปัดแบบนี้กรรมการไม่ให้นะครับถือว่าฟาวล์นะครับไม่ได้นะครับมาอีกนิดเดียวจะได้นะครับ เป็นกองเชียร์นะครับปรบมือเพื่อนนะครับ เกมสุดท้ายเอาใจช่วยนิวและนบครับ
ครับ
สวัสดีครับ ฝันสุดท้ายในวันนี้ครับเด็กไทยบอกว่าอยากพาคนไทยยานอวกาศไทยออกไปนอกโลกครับ
มาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับด่านของทิวลี่ทวินครับความฝันของเด็กไทยอันยิ่งใหญ่ที่อยากเห็นคนไทยบินไปนอกโลกไปเหยียบดาวอังคาร <laughs> น้องเจครับเย้เต้นผิวเหมือนพี่เจเจตลินเลยโอ้โหพร้อมแล้วไปได้ครับเจ ง่ายไปเปล่าอ่ะ นักบินอวกาศคนที่สองครับน้องน็อตพร้อมแล้วน็อต ไปได้ครับน็อต ไปน็อตหัว น็อตเอ้ยหัววามน็อต ล่วงเลยครับล่วงล่วง โอ้ สองคนแล้วนะที่เขา ทำได้ คนนี้จะทำได้เปล่าถ้าทำได้3คนรวดยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยเปตองเตรียมตัวครับ ไปได้ครับเปตอง เปตอง
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พวกเราต้องทายครับว่าคุณเปตองไปดาวอังคารได้หรือไม่ภาพที่เห็นคือกระโดดไปแล้วนะครับถึงดาวอังคารยังครับ
แล้วครับ
แล้วจะเกาะได้ไหมนิวคิดว่า
ได้ครับได้ครับ
นบ ทำไมถึงได้ลูก
เพราะ
คิดว่าได้เพราะอะไรครับ
เกาะขึ้นมาครับ
เกาะแล้วใช่ไหม
เกาะแล้ว
ลื่นไหมจะลื่นไหมจะลื่นไหม
ลื่นอยู่แล้วก็เกาะปีนขึ้นมา
โอ้ยปิด
ครับ
เพื่อนมีความเชื่อมั่นในเราขนาดนี้เปตองสู้ๆครับ
เปตองเปตอง ล่วงดิล่วงดิล่วง มัน เปตองทำสำเร็จครับ และในด่านของคิวลี่กวินครับนักบินอวกาศของเราไปเหยียบดาวอังคาร3คนรวดเลยจ้า
ถูกต้องครับเข้ารอบครับ ได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลกครับ และวันนี้ยุหมิงพัฒนาได้ไปปกป้องโลกหนึ่งทีม รวมพลังปกป้องโลกนะครับถ้าทำได้สำเร็จพี่ซุปมีอุปกรณ์กีฬาและคอมพิวเตอร์มอบให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า 30,000 บาทครับถ้าพร้อมแล้วเล็งอุกกาบาตก่อนครับเล็งไว้ก่อน ปกป้องโลกครับ มีลุ้นมีลุ้น อุกกาบาตครับโอ้ยอดเยี่ยมครับมาทำได้ครับเก่งๆครับ โลกได้ครับทำสำเร็จครับยูหมิงทำสำเร็จครับเก่งมากครับ ได้อุปกรณ์กีฬาและคอมพิวเตอร์ 30,000 บาท มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่าครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับคือแวะเวียนมาเยี่ยมชมทักทายแฟนเพจที่ซุปเปอร์จิ๋วนะครับและฝากแฟนเพจน้องใหม่ครับใครชอบการอ่านอย่าพลาดแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วแมกกาซีนครับ โอ้โห เก่งจังเลยเนี่ยโรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไรครับ พบกับความสามารถของเด็กไทยได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่นี่ซูเปอร์จิ๋วครับวันนี้ลาไปก่อน